สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอันเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องการบอกทิศของสถานที่ต่างๆในบริเวณโรงเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบอกทิศตามเหตุการณ์ที่กำหนดกันค่ะ นักเรียนยังจำทิศต่างๆกันได้ไหมคะ เรามาทบทวนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะเรียกทิศที่ดวงอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าว่า ทิศตะวันออก และจะเรียกทิศที่ดวงอาทิตย์ตกในตอนเย็นว่า ทิศตะวันตกค่ะ และเมื่อเรากางแขนให้มือขวาไปทางทิศตะวันออก ด้านซ้ายมือของเราจะเป็นทิศตะวันตก ด้านหน้าของเราคือทิศเหนือ และด้านหลังของเราจะเป็นทิศใต้นั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูการหาทิศจากการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ตามเหตุการณ์จำลองที่กำหนดกันค่ะ ตัวอย่างกำหนดให้ ในตอนเช้า ต้นอ้อสังเกตเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าตรงกับบริเวณด้านหลังบ้าน กำหนดให้หลังบ้านของต้นอ้ออยู่ด้านซ้ายมือ นักเรียนก็ต้องวาดภาพ บ้านของต้นอ้อนะคะ แล้วก็ระบุว่าหลังบ้าน จะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า ฉะนั้นด้านซ้ายมือที่เป็นหลังบ้านของต้นอ้อ ก็คือทิศตะวันออกนั่นเองค่ะ และแน่นอนว่าตรงข้ามกับทิศตะวันออก คือด้านหน้าบ้านของต้นอ้อ ก็ต้องเป็นทิศตะวันตกค่ะ และเมื่อเรายืนกางแขน ให้มือขวาไปด้านทิศตะวันออก มือซ้ายของเราจะเป็นทิศตะวันตก ด้านหน้าของเราก็จะเป็นทิศเหนือ ด้านหลังของเราก็คือทิศใต้ นักเรียนก็จะได้ภาพ ทิศต่างๆในบ้านต้นอ้อ ดังที่เห็นเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ โจทย์กำหนดให้เหตุการณ์จำลองดังนี้ ในตอนเย็น ใบข้าวสังเกตเห็นดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าตรงกับบริเวณหลังบ้าน กำหนดให้หลังบ้านของใบข้าวอยู่ด้านซ้ายมือ เมื่อโจทย์กำหนดให้หลังบ้านอยู่ด้านซ้ายมือ นักเรียนก็ต้องดูทิศซ้ายมือนะคะ เขาบอกว่าเราจะเห็นดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปบริเวณหลังบ้าน ฉะนั้นหลังบ้านของใบข้าวก็ต้องเป็นทิศตะวันตกนั่นเองค่ะ และแน่นอนว่าทิศตรงข้ามกับหลังบ้านของต้นข้าว นั่นก็คือหน้าบ้าน ก็จะเป็นทิศตะวันออกนั่นเองค่ะ เมื่อเราทราบทิศตะวันออกแล้ว ให้นักเรียนยืนกางแขน แล้วให้มือขวาไปทางทิศตะวันออก ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นทิศตะวันตก ด้านหน้าของเรา คือทิศเหนือ ด้านหลังของเราก็จะเป็นทิศใต้ นักเรียนก็จะเห็นทิศต่างๆในบ้านของใบข้าว ตามภาพเลยค่ะ ในการหาทิศจากการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ ตามเหตุการณ์จำลองที่กำหนด นักเรียนจะต้องค่อยๆวิเคราะห์โจทย์ตามสถานการณ์ที่เขากำหนดให้นะคะ เพราะโจทย์อาจจะมีความซับซ้อน เราจะต้องค่อยๆวิเคราะห์ แล้วหาทิศออกมาทีละทิศ เพื่อความถูกต้องและแม่นยำนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ ครูอันขอฝากกิจกรรมท้ายบทเรียนให้นักเรียนได้ลองทำดูนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนหาทิศต่างๆ โดยใช้หลักการหาทิศจากการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ แล้ววาดภาพประกอบตามเหตุการณ์จำลองที่กำหนด เหตุการณ์ที่กำหนดคือ ในตอนเช้า ก้านแก้วสังเกตเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าตรงกับบริเวณหน้าบ้าน กำหนดให้หน้าบ้านของก้านแก้วอยู่ด้านขวามือ ให้นักเรียนอ่านโจทย์ วิเคราะห์โจทย์ที่กำหนดให้ แล้ววาดภาพระบุทิศบ้านของก้านแก้ว ลงในสมุดวิทยาศาสตร์ของนักเรียนนะคะ แล้วนำมาส่งในชั่วโมงถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ คุณครูอันขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ